สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 1 กันยายน คุณได้ King ถือคทา ส่วนเขาได้ The Empress กลับหัวนะคะวันนี้พลังงานดีนะคะ สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ มี passion ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยก็จะดีราบรื่น แฟนคุณได้ The Empress กลับหัว ไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ Empress กลับหัว ก่อนหน้านี้ทุกอย่างอาจจะดีกว่านี้สำหรับเขานะคะ แต่วันนี้อาจจะมีอะไรที่รู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจนะคะ ก็อาจจะ soft ๆนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ปัญหาอะไรใหญ่ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย น่าจะมีอะไรที่แบบแอบงอนอยู่นิดๆนะคะ แนะนำว่าให้คุยกัน มีไพ่ no need to worry แล้วก็ let go to issue อย่างไรก็ตามไม่มีอะไรจะต้องวิตกกังวลนะคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อย่างที่บอก แล้วก็พยายามที่จะไม่ไปควบคุมสถานการณ์หรือว่าควบคุมคนรักละกัน ทุกอย่างก็จะราบรื่น คนโสดนะคะ คุณมีเสน่ห์แล้วก็มีความมั่นคงด้วย แต่คนที่จะเข้ามาเนี่ยเป็น Empress กลับหัว แปลว่าเขาเองอ่ะก็เป็นคนที่มีคุณสมบัติที่ดี เพียงแต่ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตเขาไม่ค่อยโอเค โดยเฉพาะในวันนี้ ดังนั้นถ้าคุณไปเจอใครที่แปลกๆวันนี้คุณให้โอกาสได้นะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับมาเป็น The Empress คนเดิมนะคะ